ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟของติ๊กเกอร์น้องของผมเอง อยู่ใน multiplayer master ครับ ขอเสียงหน่อยติ๊กเกอร์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟผมนะครับ
ปิดดูนี่ดูดิ เมื่อปิดด้วยเนี่ย ถ้าคนของเบิ้ลมันจะไม่หาย ปิดเรียบร้อยแล้วผมขอตัดคลิปนิดนึงนะครับ ตอนเอากับ เกิดกลับมาแล้วครับไปเกอร์ ไปนำเฟอร์นิเจอร์หน่อยเร็วๆไป
ได้
เราตามบอด
ที่เซิร์ฟของผมนะครับ ตามมา
ขึ้น
ตามมา
มาแล้วอ่ะ
ครับดูครับ
อ๋ออันนี้เวทีสนามไม่สีแดงแล้วว่ะสีฟ้าเยอะกว่าเนี่ยฮะ
ก็ทำไม่ค่อยดีหน่อยนะ
เวทีต่อยมวย
แต่ถ้า จะถึงรอบสุดท้ายก็ใส่ดาบ
อ่าฮะอ๋อนี่ที่แต่งงานไม่สวยเลยจะเผาแล้ว เผาให้ทำให้ใหม่
เออเผาเลย เออเผาเลย
เผาให้ทำให้ใหม่
เออเผาเลย
ทำให้เจ๋งกว่านี้สวยกว่านี้
แต่ป๊าอย่าทำอันนี้นะเพราะว่าอันนี้มันทำสมจริงแล้ว
อ่าฮะ ตอนไหนดีอันนี้อะไรเหรอ
ฮะ
อ๋ออันนี้ที่ดูมวยปั้มมาเหรอ เขาเรียกว่ามวยปั้มแล้วกันนะ
แล้วก็ มีที่กินอาหารที่จะเป็นโต๊ะพุ่นแบบนี้
อ๋อ
ผู้ชายและผู้หญิง
นี่อะไรอ่ะ
สอนอัน ไม่รู้คนเขาทำคนอื่นเขาทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันดิ
อ๋อที่เปิดอันนี้แน่เลย
ตัวอิงซานรู้เลย บ้านใครเนี่ย
บ้านของครูคนผู้หญิงคนนั้นอะ
ก็ทำสวยอยู่นะ นี่อะไรเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อที่ซื้อของ
อ๋อโหดาเพชร เฮ้ยก็รู้เลยนะเอามาจากนี้ก็ได้นะคะอ๋ออันนี้ก็ได้เอาออกไม่ได้ นี่ก็เปิดการต่อสู้
ก็ใช่ไง เดี๋ยวพอต่อยมวยปั้มก็ค่อยเปิดไง
ไป อ้าวตัวทุบ
อย่าทุบคือมันไม่ดี
วันนี้ผมจะมาแกล้งคนนะครับแต่คนไม่มาเลยครับ
นี่ดูนะครับ
จะแกล้งคนแต่คนไม่มา
นี่เขาขอกระโดดน้ำก่อน
โอ้มีกระโดดน้ำด้วย
อุจิจัม
นี่ท่ากับผมนี่ดูท่าเปิด ดูท่าของกับผมไอโย
นี่เราใช้ท่า แบบนี้นะ
นี่กระโดดตีลังกาสามหน้า
พูบ
ตีลังกาสามหน้าฟลือไม่ตีลังกาเลย
เขาเตะกา เงินตาสามง่าผึบ
ไม่ตีลังกาหลับหน้าก็ได้ เออตายแอะ จุ๋ม อุ้ยอะไรอ่ะแค่นั้น
ของเรา อ๋อ อันนี้เหรออันนี้เป็นของเจ้าแม
พี่ก็ดูนะก็ดูนี่นะ
ปที่ MCP Master
ว่าจะพูดอะไรให้ฟังนะก็
อะไร
น้ำดิกเกอร์เราจะหายไป
ทำไม
แล้วแบบนี้ก็จะพัง
ทำไมอ่ะ
มันจะค้างเอา ที่เบอร์ชอบทำอะนะมันก็หายไปก็ พิมพ์ตามผมมันนี้มันจะไม่หายไปนะพื้นมันจะหายไปอย่างเดียวดอกไม้ก็หาย ดอกไม้ไม่หายหรอกมันจะเด้งออกมา ท็อตก็จะเด้งออกมาลาวาก็จะหายอันนี้ ทั้งหมดที่มาอยู่ข้างล่างนี้จะหายหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เอาผมไปใช้ท่าปั๊บปึ๊บชุบปิดหน้าก่อน
อย่า
จะเปลี่ยนโลกใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน
ก็ใช่ไงรู้ใช่ไหม
หาทำได้ดีๆ
รู้เหรอ
เออ
แก้นก่อนไม่มีแก้นคนเลยเอาแก้นคนมาแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาเป็น
จุดเกิดเดี๋ยวว่าทำจุดเกิดให้ไหม
เออ
นี่มาเดี๋ยวทำจุดเกิดให้คลิปนี้ไม่มีสาระเลย
เดี๋ยวเปอร์ เดี๋ยวเปอร์แก้เราก็ได้นะเพราะว่าเขาให้เปอร์แก้ก็ได้ จะเกิดจะไกลเหรอ
ออกมาใจแล้วคุณช่วยหน่อยดิตอนเนี้ยสอบอกเนี้ยสอบอกเนี้ยมันออกมันหลุดออกมา มันหลุดออกมา
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆดิ
นี่ใกล้แล้ว
ใกล้ๆแถวนี้แถวนี้
ใกล้แล้ว
แถวนี้ แถวนี้ด้านมา บอกแล้วแถวนี้ไง
อันนี้ใกล้สุดแล้ว
แถวนี้
เชื่อว่าเด็กใกล้สุด
ใกล้ๆเป็นน้ำมาแล้ว
ไม่เป็นน้ำแข็งที่มีละลายหรือเปล่า อุ้ยปิดอันแล้วก็เอาออกมาดิเอาออกไปดิเอาออกไปว่าใส่น้ำแข็งปิดอัน นี่จะปัดเก็ตอะไรนี้มันจะเป็นน้ำแข็งที่มันมีวันละลาย อ้าววันผิด เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย อ่ะทุบด้วย เฮ้ยน้ำแข็งที่มันไม่มีวันละลายมันเป็นอย่างนี้ได้ไง เฮ้ย อ่ะก็
อ๋อถ้ากดจะละลายมัน
หายไปเลย อันนี้เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายนะก็ อ๋อมันละลายต่อกะต่อนั้นเท่านั้นนี่ก็ต่อไฟ ให้อันอื่นโดนแน่นอนดิก็เนาะ โอ้ก็ ตืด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  กลัวคุณไม่ต่อยแล้วมา ปลาต้องสวยแน่นอน
เฮ้ยเป้าทำได้ดีนะ ทำได้ดีมากเลยอะ
จะบ้านต้นตรงกลางนะก็
บับเบิ้ลเป็นแอดได้เลยนะเขาเป็น ผู้เข้ามาเล่น
มันจะเปิดวันนี้ไว้ถ้าไม่เปิดวันนี้ไว้มันจะได้อยู่บนหลังคาอ่ะเจอนี่ก็ตรงน้ำแข็งก้อนนี้เลยตรงน้ำแข็งก้อนนี้เลย
ก้อน นี่ต้นหา
เจอเลยก็เจอเลย
ตอนยันบับเปิ้ลดูแล้วรีบตอนยัน
ตัวแล้วตัวแล้ว
กดไม่เป็นไร
นี่ ทุบดอกไม้นี้ออกได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ทุบบนนี้ดอกไม้อันนี้ออกให้หน่อยกระบอกอันเนี้ย ตั้งตรงนั้นไวแล้ว
แล้วเขาเปิดการกัน
เอาวาดีแล้ว
เป็น
เออโอเคได้ เอาทอดเอาไปหน่อยดิอ๋อไม่ต้องอะไรไม่ต้องแล้ว
แต่ว่าจะโดนแล้วก็ขุดไปนิดนึงแค่นี้ แค่นี้แค่นี้
อันนั้นก็ชุดออกมานั้นมันก็ชุดดอกไม้อันหนึ่งด้วยนะ
เอาทุบไปเลย
เสร็จแล้วสวยงามไหม
สวยงาม คุณนามพงฟิง
วิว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 
นั่นมันยาอะไรนะ
ยาบ้าบ้าบอลองดูแล้วกัน
ก็
ยา instant damage
เดี๋ยวเขาทำให้เขา
เราจะได้ชื่อถูกแล้วนะ จะเป็นความสวยงามก็ใช้วิชาโอเค
เดี๋ยวเปอร์ก็เห็นเราอะ เปอร์ก็แกล้งเราดิ เพราะว่าเขาจะทำเป็น คนที่จะโดนแกล้ง
เหรอ ได้ไปดิไป
นี่
เอาเกิดแล้วกินยาล้มผลก่อนถอดก่อน
เฮ้ย นั่นเขาเดี๋ยวเขาทำให้ขึ้นใหม่ เดี๋ยวเขาเย็นมาเข้ามาเขาเข้ามาแล้ว
อึ๊บว่า แล้วไม่ผมไม่ติดนะ
อ๋อลืมเลย
แล้วผมไม่ทำงานงอนเลย
เนี่ย แต่เราก็ปิดไว้เพื่อเผื่อคนอื่นเขาแอบกินแล้วถ้าเปิ้ลกินได้คนเดียว
เออ
ป้าจะเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวนี้อะไรไอตัวอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวป้าอย่าเพิ่งตีนะเดี๋ยวพอเขาหล่นมาเขาจะตาย
<laughs>
หล่นมาเขาจะตายทันทีเพราะว่ามันสูงเกินไป เดี๋ยวพอเขาจะกระโดดหนึ่งหนึ่ง สอง เออ ไอเนี่ยมันเป็นนานแล้วทำไมเส้นหล่นตาย มันเป็นมดอะไรเนี่ย อย่าเผา ป๊าป้าถ้าแบบนี้ไม่ต้องเผา ไม่ต้องเผาเลย คือ
น่าสบายไหมเกอร์นี่แน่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 
เขาหลบสด เอ้ย อะไรเนี่ยมีเฟอร์เหรอมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเลย เหมือนฉันเห็นไฟเอ้ยอย่าบอกแล้วไงอย่าเผา เขาบอกว่าอย่าเผาไง ถ้าเผาก็จะเล่นเปอร์อ่อนเลยนะแล้วเขาก็ไม่เล่นกับเปอร์เลย
เออก็ได้ก็ได้เออก็ได้ก็ได้เนี่ยไฟยังไม่หายเลยเอาไฟหายเลย
ไฟ
ผมก็ใช้วิชานี้ก็แล้วใช้วิชานี้แล้ว ยิง
โอ้โดนไล่
<laughs> ยิง
ได้ โอ้ย นี่ Y S U G ชั่น นี่หลบได้เป็นไง เฮ้ยผมว่าเขาขอจ้าจุกเกิดใหม่ก่อน ป้าขอจ้าจุกเกิดใหม่ก่อน
เออส่วนตามสบาย
ตอนนั้นน่ะเขาเกิดแถวเนี้ยเขาเกิดแถวเนี้ยเขาก็ตนตนก่อนเขาขอทำให้ตนตนก่อน
ดูแล้วไม่รู้ทำไม อุ้ยโดนด้วย
เขาบอกว่าทำให้ตนตนก่อนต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 น โอ้ย
อย่าทำให้ตรง ไอ้ อินโดนเนี่ยนะ โอ้ยโดนด้วย โดนโอ้โห หัวใจโดนท้ายกว่านี้ก็โอ้ย เอาเกิดหมดอีกแล้ว
โอ้เขาตายอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ถึง
รู้แล้ว รู้แล้วเกิดอีกก็ต้องเกิดอีกก็ต้องเกิดอีกก็ต้องตอนนี้มันถึงจะเกิดตรงแถวเนี้ยแต่มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกมันไม่ยอมตรงก็ น้องไม่ยอมเกิดตรงตรงใช่ไหมเกิดใช่ไหม ตรงก็ไม่มีมันโดนหรอกโอ้โหไปโดนแล้วคราวนี้
นี่เขาก็รีบหลบหรอเดี๋ยวเราต้องแก้เราอีก ไป
อินบนมา อินโดนมา อินโดมาก็
ท่านอินโดนมาแต่หมายเขาว่าเขาแพ้เพอร์เพิลแพ้
เหรอ
เพราะว่าทำไปแถวอื่นแล้วว่าเปิดจันแถวนี้ไว้แล้ว
ได้ได้ ได้
ว้าว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวก็เกิดข้างล่างเดี๋ยวก็เกิดอันนี้นะ
นี่ฉันขอดีก่อน
ก็โกงอ่ะ ไปหาก็มองไม่เห็น
ฮีฮ่า วูฟอร์ไลซูเปอร์ชี
ฟืด ฟืด ฟืด
นี่
อุ้ยเกือบโดนหมา ฟิว
เฮ้ยหลบได้หลบได้พึ่ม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 
ฟิว ฟิว
เออ
ฟิว ไปโดนหมาเลย ฟิว โอ้
เฮ้ย
เล่น เรียนรู้ดิแค่เลย
เฮ้ยอ่ะ เขาว่าจะมีเกี่ยวข้ามซ่อนแอบด้วย
ไม่รู้ ว่าเจอติ๊กเกอร์แล้วอ่ะตอนนี้ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายอีก บายบายพี่ดีบายบายพี่ดีอุ้ยมาอีกแล้ว
หรือถ้าเราเอ้ยใครอ่ะ
FCK โอ้ยเพื่อนเบอร์เอสวัสดี FCK โอ้เอาปิดเมื่อกี้เกลือแล้วปิด